สวัสดีค่ะเด็กๆลูกค้า วันนี้เราก็จะมา วันนี้นะคะลูกนะเราจะมาเรียนเรื่องคำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามนะคะ คืออะไรนะคะเขาบอกว่าคำสรรพนามเนี่ยนะคะ เป็นคำที่เราใช้นะคะ เรียกแทนคำนาม นะคะอันได้แก่ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่นะคะ เพื่ออะไรคะลูกคะเพื่อเป็นการ เลี่ยง การใช้คำนาม เดิมๆ ซ้ำอีก ทำให้ เนื้อความมีความหมายทำให้เนื้อความมีความ สละสลวยนะคะยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนเนาะคำนามมันมีคำสรรพนามลูกนะมันมีอยู่หลายชนิดด้วยกันแต่วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องบุรุษสรรพนามกันนะคะ บุรุษสรรพนามเป็นนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง ผู้ที่ เรากล่าว ถึงนะคะผู้ที่เรากล่าวถึงแบ่งออก นะคะเป็น ดังนี้อ่ะดูนะคะ สรรพนาม นะคำสรรพนามสรรพนามบทที่หนึ่ง ใช้แทนตัวผู้พูดก็คือตัวเรานั่นเองนะคะมีคำว่าฉันเห็นไหม ฉันอ่ะดูตัวอย่างประโยคสิ อ่ะ ฉัน ทำไมฉันไม่ หิว ข้าวเห็นไหมคะ ฉันไม่หิวข้าวเห็นไหมลูกคะ คุณนันขีดเส้นใต้คำว่าฉันเห็นคำว่าฉันไหม ฉันเนี่ยเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคือแทนตัวเรานะคะ ถัดมามาดูคำถัดมาคำว่าอะไรกันถัดมาคำว่าข้าพเจ้าเห็นคำว่าข้าพเจ้าไหม ข้าพเจ้าถัดมาคำว่ากระผม กระผมใช้กับใครเด็กผู้ชายผู้ชายก็ได้นะคะ ถัดมาคำถัดมาคำว่า โทษทีประโยคนะ ประโยคกระผมชื่อเด็กชายปันปัน นะคะ อันนี้คำว่ากระผมนะ ถัดมาคำว่าดิฉันดิฉันใช้ยังไงลูกคะ ใช้กับผู้หญิงนะคะถัดมาคำว่าอาตมา อาตมาใช้กับพระสงฆ์นะคะ ถัดมาคำว่าข้าพระพุทธเจ้านะลูกนะ ก็คือเป็นสรรพนามบุรุษที่1นะคะ ถัดมาเรามาดูสรรพนามบุรุษที่2คือใช้แทนผู้ ฟังนะคะ หรือว่าคนที่เราพูดด้วยนั่นเองนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างนะคะลูกนะ มีคำว่าอะไรบ้างนะ คำว่าเธอดูตัวอย่างประโยคสิ ตัวอย่างว่าเมื่อวานเธอไปไหนมาเห็นไหมคะ คุณนั้นขีดเส้นใต้คำว่าเธอนะคะ เธอนะคะ แทนผู้ฟังนะคะ ก็ถามว่าเธอเมื่อวานเธอไปไหนมานะคะ ก็คือ พูดกันอยู่สองคนนะคะ ก็คือแทนผู้ฟังก็คือบุรุษสรรพนามที่1แล้วก็บุรุษสรรพนามที่2นะคะ ที่คุยกันนะคะ ถัดมานะคะ คำถัดมาคำว่าท่านนะคะ ท่าน นะ คำถัดมาคำว่าคุณนะคะ เป็นสรรพนามบุรุษที่คุณเป็น บุรุษสรรพนามที่2นะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคเนาะคำว่าคุณเนี่ย นะคะเขาแต่งประโยคยังไงนะคะ ดูประโยคนะ ประโยคคำว่าคุณกำลัง ทำ อะไรเห็นไหม เห็นคุณที่คุณครูขีดเส้นใต้คำว่าคุณไหม คุณเป็นสรรพนามบุรุษที่สองคือใช้แทนผู้ฟังนั่นเองหรือว่าคนที่เรากำลังคุยด้วยนะ ทำถัดมาคำว่าใต้เท้านะคะ ใต้เท้า คำว่าใต้เท้านะคะ ใต้เท้าเนี่ยเราใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วยความเคารพนะคะลูกนะ เราเนี่ยใช้กับขุนนางที่มีศักดิ์สูงเช่น เจ้าพญานะคะเช่นเจ้าพญา นะคะโอเคนะ นะคะคำถัดมา คำว่าฝ่าพระบาทนะ ฝ่าพระบาทเนี่ยลูกนะ ใช้กับเจ้านาย ชั้นพระองค์เจ้าแล้วก็เจ้าฟ้านะคะ เป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะคะคนเก่งนะโอเคไหม คำว่าเจ้าฝ่าพระบาทนะคะ คำถัดมานะคะคำว่า พระคุณเจ้านะคะพระคุณเจ้าเนี่ยนะคะ ฆราวาสใช้กับสมเด็จพระราชาคณะนะคะแล้วก็ รองสมเด็จพระราชาคณะนะคะส่วนคำว่า พระคุณท่านนะคะ ฆราวาสเนี่ยใช้กับ พระราชาคณะชั้นรองลงมานะคะ ส่วนคำว่าท่านใช้กับพระภิกษุสงฆ์ทั่วไปนะคะ และก็เป็นคำขานรับที่พระภิกษุใช้ด้วยนะคะเป็นคำขานรับที่พระภิกษุใช้ด้วยนะคะ โอเค ถัดมาคำว่าแกนะคะลูกนะคำว่าแกเนี่ยนะใช้แทนผู้พูดนะคะ ใช้แทนผู้ที่เราพูดด้วยนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่สนิทสนมกันนะคะ หรือผู้น้อยนะคะ ถัดมานะคะ ถัดมาคำสรรพนามบุรุษที่3คือผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะ มีคำว่าอะไรบ้างมีคำว่าเขา เขาขอเอาเขานะคะคำว่าเขาเห็นไหมคะ พวกเขาเห็นไหมคะพวกเขา เดี๋ยวเรามาดูประโยคกันเนาะตัวอย่างประโยค พวกเขาจะไปไหนกันนะคะคุณนั้นขีดเส้นใต้คำว่าพวกเขาเห็นไหมพวกเขาจะไปไหนกัน ก็คือสรรพนามบุรุษที่1กับบุรุษที่2เขาพูดถึงสรรพนามบุรุษที่3ก็คือบุคคลที่3นั่นเองนะคะคำถัดมานะลูกนะคำถัดมาถัดมาคำว่าพระองค์นะ พระองค์นี่นะใช้กับพระมหากษัตริย์นะ แล้วก็พระราชวงศ์ตั้งแต่ชั้นพระองค์เจ้าขึ้นไปนะ สมเด็จพระสังฆราชเจ้าและสมเด็จพระสังฆราชนะโอเคไหมคำถัดมาคำว่าอะไรคำว่ามันนะ มันเนี่ยใช้กับสัตว์แล้วก็สิ่งของนะเรามาสรุปคำสรรพนามกันเนาะคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนนามนั่นแหละนะหรือข้อความหรือคำที่เราไม่ต้องการกล่าวคำนั้นซ้ำอีก
ค่ะเด็กๆนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันในคลิปถัดไปนะลูกนะ ไปดูคอยติดตามว่าคุณนันเนี่ยจะสอนเรื่องอะไรนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามคุณนันนะคะ กดที่ subscribe นะคะคุณเองนะ เดี๋ยวเผื่อมีคลิปดีๆใหม่ๆขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอหน้ากันนะคะลูกนะ โอเค คลิปนี้คุณนันเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะลูกค้าบ๊ายบาย see you นะคะสวัสดีใจดีลูกค้า